สวัสดีครับ วันนี้เฮียพันธ์จะพาทุกท่านเข้ามาชมเกี่ยวกับการปรุงอาหาร ในร้านเฮือนข้าเจ้านะครับ เป็นอาหารที่ท่าน เคยมาทานและท่านติดใจ ท่านอาจจะอยากกลับไปทำที่บ้านก็ได้ แต่วันนี้ครับเป็นครั้งแรกครับที่เราจะเปิดสูตรลับของเราออกมาว่า การทำอาหารยังไงถึงจะอร่อยถึงจะถูกใจอย่างที่ท่านได้มาทานที่นี่ เราจะวันนี้เราจะขอเสนอรายการใหม่นะครับ คือแกงเขียวหวานสูตรใหม่ ซึ่งไม่ยุ่งยากอย่างสมัยโบราณที่จะต้องมาผัดน้ำพริกแกง ให้มันหอมก่อนอะไรก่อน แล้วถึงจะทำจะขึ้นมาเป็นแกงเขียวหวาน ซึ่งมันค่อนข้างจะใช้เวลานาน แต่ปัจจุบันมีการพัฒนามาในการคิดค้นในการแกงออกมาทำยังไงล่ะครับ น้ำแกงถึงจะสวย แล้วก็รสชาติอร่อย เราจะพาท่านไปชม และเดี๋ยวเฮียพันธ์จะอธิบาย พร้อมทั้งกรุ๊ปเฮียพันธ์จะเป็นคนทำให้ดูนะครับ สักครู่ครับผม นี่คือเครื่องแกงทั้งหมดนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็จะนำน้ำซุปนะครับ เทใส่ลงไปในกระทะพร้อมกับหัวกะทินิดหน่อยนะครับ ในการที่จะเอา ครับพอนำน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอสักครู่เดียวเอาละครับ ทีนี้เราจะนำน้ำซุปนะครับ เปล่าๆน้ำซุปต้มกระดูกนี่นะครับนะครับ จากนั้นเสร็จเราก็จะเอาหัวกะทินิดหน่อยนะครับ ผสมลงไปครับ ครับ จากนั้นเสร็จเราก็จะใช้เนื้อหมูนะครับ ถ้าท่านชอบเนื้อหมู ท่านก็แกงเอาเนื้อหมูต้มลงไป ถ้าท่านชอบเนื้อไก่ก็เอาเนื้อไก่ใส่ลงไป หรือว่าท่านชอบอาลูกชิ้นปลากราย ท่านก็ใส่ลูกชิ้นปลากรายลงไปได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราจะเคี่ยวกะทิให้เดือดอีกนิดนึงพร้อมกับน้ำเปล่า นะครับ ในสมัยโบราณนะครับ พอกะทิหัวกะทิเดือดดีแล้วก็จะนำน้ำพริกแกงลงไปใส่ แต่ปัจจุบันเรามีการพัฒนามารุ่นใหม่นะครับ โดยการที่เราจะไม่ใส่ยังไม่ใส่น้ำพริกแกง เราจะเอาเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ต่างๆ ลงไปต้มก่อนนะครับ เพื่อให้ได้น้ำหวานของเนื้อหมูเนื้อไก่ออกมาเลยนะครับ นะครับ เอาละตอนนี้ใส่เนื้อหมูไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะแกงเนื้อหมูให้ดูนะครับ ว่าแกงเขียวหวานเนื้อหมู อ่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ผัดกะทิ ถ้าไม่เอาไปผัดในหัวกะทิอย่างคนสมัยก่อนเขานะครับ เอาละครับ รอสักครู่เดียวครับ รอให้ เนื้อหมูเดือดสุกดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกแกงตามลงไป หลังจากที่ตอนนี้นะครับน้ำพริกแกงได้ อ่าตอนนี้จากที่เนื้อหมูเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับได้สุกแล้วตอนนี้เราจะใส่น้ำพริกแกงลงไปนะครับในน้ำเลยครับ เราจะใส่น้ำพริกแกงลงไปในน้ำเลยนะครับ ครับพร้อมกับน้ำหวานของเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ต่างๆก็จะออกมาทีนี้เราก็จะผัดให้เท่ากันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเติมหัวกะทิลงไปทั้งหมดเลยครับเติมหัวกะทิลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความข้นแล้วก็ความสวยงามนะครับ ครับ สังเกตนะครับว่าการแกงเขียวหวานของคนสมัยก่อนนะครับถ้าตอนที่เราเอามาผัดน้ำมันแล้วเอามาผัดหัวกะทิแล้วจนกะทิแตกดีแล้วเรานำเครื่องแกงลงไปผัดจะทำให้ความมันของกะทินะครับลอยหน้าซึ่งปัจจุบัน คนในปัจจุบันไม่นิยมการกินอะไรที่มันจะมันถึงขนาดนั้นปัจจุบันเลยเลยการมีการพัฒนามาการใช้ในการต้มเอานะครับ นะครับ อ่าแล้วครับสักครู่เดียวนะครับเมื่อน้ำพริกแกงเดือดดีแล้วเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะใส่อันมะเขือลงไปนะครับ อ่าสักครู่เดียวนะครับ อ่าเราจะปล่อยให้ตอนนี้เราจะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามะเขือเนี่ยค่อนข้างจะสุกยากใส่ลงไปเลยนะครับเมื่อ ตอนที่เราใส่กะทิลงไปเคล็ดลับก็คือการที่ทำให้มะเขือไม่ดำก็คือใส่มะเขือลงไปก่อนที่กะทิจะเดือดครับใส่ลงไปตั้งแต่ตอนที่มันเย็นๆนะครับในสมัยโบราณนะครับพ่อแม่ของเราจะสอนว่าถ้าน้ำไม่เดือดห้ามเอา มะเขือใส่ลงไปแต่ปัจจุบันไม่ใช่ครับมีการคิดค้นขึ้นมาใหม่ครับว่าเราต้องใส่มะเขือตอนที่ยังไม่เดือดครับ แล้วมะเขือจะเขียวครับ จะเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับให้คล้ายๆกับว่าให้เขาค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยพอน้ำร้อนเดือดปุ๊บเราใส่ลงไปนะครับแล้วเหมือนน้ำอ่าเหมือนมะเขือกำลังจะตกใจครับเลยดำไปซะเลยครับนะครับแต่ตอนนี้เราจะไม่ใช้อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับตอนนี้ท่านก็ปรุงรสได้เลยครับโดยการที่ใส่น้ำปลาตัดด้วยน้ำตาลสักนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่หัวล้านสักหน่อยนึงหัวล้านรู้จักไหมครับแปลว่าอะไร หัวล้านแปลว่าชูรสครับร้านไหนก็ต้องใช้ครับถ้าท่านไม่ชอบก็ใส่หนักน้ำตาลนิดนึงแล้วกันครับแล้วกันนะครับนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วในร้านอาหารทุกร้านนะครับท่านไม่ต้องได้บอกว่าร้านนั้นไม่ใช้ร้านนี้ไม่ใช้ยังไงก็ใช้กันครับนะฮะเขาเรียกกันว่าหัวล้านนะครับ เอาละครับตอนนี้เราจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับแล้วท่านก็ชิมรสตามที่ท่านชอบใจนะครับนี่คือเขียวหวาน ครับ นะฮะสูตรใหม่นะครับโดยการที่ไม่ต้องผัดหัวกะทินะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเสร็จแล้วถ้าจะเห็นว่าน้ำของแกงเขียวหวานเนี่ยครับจะขาวน่ากินนะครับไม่ลอยไม่ลอยเป็นมันอย่างสมัยก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ตอนนี้เราจะปลดลงนะครับตอนนี้เราก็จะใส่พริกแดงนะครับใบมะกรูดพร้อมทั้งหัวระพาลงไปในน้ำพริกแกงเขียวหวานครั้งนี้เลยนะครับนะครับอ่าหัวละพานี่มีเคล็ดลับอย่างยิ่งครับถ้าท่านใส่ลงไปแล้วท่านปิดปากหม้อนะครับจะทำให้หัวละพาตายนึ่งครับเพราะนั้นเมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับท่านต้องคนทันทีครับจะทำให้หัวละพาเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับอ่านี่คือเคล็ดลับในการ ปรุงอาหารของการแกงเขียวหวานนะครับซึ่งไม่ยุ่งยากเลยแล้วก็ไม่เป็นมันแบบที่ว่าจะเป็นมันลอยหน้ามากจนที่น่าเกลียดนะครับฮะนี่ครับคือเขียวหวานง่ายๆ ครับและรสชาติใช้ได้เลยครับรับรองได้ครับ อ่าครับ เห็นไหมครับนี่คือหน้าตาของแกงเขียวหวานนะครับแล้วเราก็เอาพริกแดงตัดที่โรยหน้าสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ความสวยงามครับ นี่ครับ เห็นไหมครับแกงเขียวหวานซึ่งไม่ต้องยุ่งยากครับแล้วก็ไม่ต้องมีมันเยอะแยะอย่างที่สมัยก่อนเขาใช้กันนะครับนะฮะอย่างที่เมื่อก่อนเขาทำกันเห็นไหมครับหน้าตาของเขาก็จะทำให้แขกแบบแขกบางคนนะครับเห็นอะไรมันๆมากเนี่ยจะไม่ยอมทานครับแต่นี่คือแกงเขียวหวานสูตรใหม่ครับและรสชาติรับรองว่าไม่แพ้ของสมัยโบราณครับ